Hi สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ มาพบเจอกับพี่อีกแล้วนะคะติวเตอร์ติวค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแนะนำน้องๆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ part reading นะคะ ซึ่งในการสอบเข้ารับเป็นข้าราชการนะคะ ภาคกเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย reading เนี่ยจะเป็น part ที่หลายๆ คนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายใช่ไหมคะ เพราะว่าโอ๊ยอ่านอ่านอ่านรัวๆเลยนะคะ ไม่อยากจะตอบอยากจะเดาไปให้มันจบๆใช่ไหมคะ แต่ช้าแต่ค่ะน้องๆคะจริงๆแล้วเนี่ย reading เนี่ยจำไว้เลยค่ะ ว่ามันเป็น part ที่เราจะทำคะแนนได้เยอะที่สุดแล้ว เพราะว่าคำตอบอยู่ที่ไหน ก็อยู่ใน reading ที่เรากำลังมองอยู่นั่นเองน้องๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ reading เนี่ยนะคะออกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วจะได้คะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ถ้าเราแม่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็มีเคล็ดลับอีกเช่นเคยนะคะ มาฝากน้องๆนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะอ่ะสำหรับนะคะ reading รูปแบบนี้นะคะ ถ้าน้องๆลองสแกนดูนะคะ น้องๆลองสแกนดูนะคะ นี่เป็น reading ในเชิงไหนคะ เป็นการเขียนอะไรคะ อีเมลนั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าอีเมลนี้เนี่ยนะคะพูดถึงอะไร แต่เวลาเราทำข้อสอบจริงๆค่ะน้องๆคะวิธีการคือน้องๆเนี่ยควรที่จะอ่านโจทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลามีจำกัดใช่ไหมคะน้องๆคะเราก็จะต้องอ่านโจทย์ก่อน เพื่อที่เราจะมาสแกนกรรมหาคำตอบนั่นเองนะคะน้องๆงั้นเราไปสแกนคำตอบกันสักครู่ก่อนนะคะอ่ะนะคะเราต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะคะน้องๆคะส่วนแรกนะคะ What is the purpose of the email นะคะ purpose นะคะความหมายก็คือเป้าหมายนั่นเองหรือว่าจุดประสงค์นะคะ อะไรเป็น purpose หรือว่า goal นะคะของการเขียนอีเมลฉบับนี้นะคะ ต่อไปนะคะ What is the closest meaning of the word นะคะ unexpectedly อ่านะคะบรรทัดที่สองมีอยู่คำศัพท์คำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า unexpectedly น่าจะเป็นคำที่ใกล้กับคำว่าอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าความหมายของคำนี้แปลว่าอะไร เราก็อ่านซ้ายอ่านขวาหาคำตอบใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาจะมีคำใบ้มาแล้วข้างๆ ว่าน่าจะแปลว่าอะไรนะคะอ่ะไปต่อนะคะ Which of these statement is true อ่ะเป็นการหาว่าข้อไหนถูกต้องข้อไหนเป็นจริงใช่ไหมคะ แสดงว่า choice ที่เหลือเนี่ยคือคำลวงทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปให้เขาลวงหลอกใช่ไหมคะน้องๆอ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายเขาถามว่าอะไรคะน้องๆคะ What is the best subject for this email นะคะ best subject เวลาถามบางคนอาจจะคุ้นๆเอ๊ะ subject subject verb หรือเปล่า อันนั้นคือประธานนะคะน้องๆคะแต่ตรงนี้หมายถึงหัวข้อการเขียนอีเมลนะคะ มันจะต้องมีหัวข้อก่อนใช่ไหมคะว่า subject เนี่ยควรจะตั้งหัวข้ออย่างไร เพราะฉะนั้นการเขียนอีเมลที่ดีเนี่ยหัวข้อควรจะเป็นยังไงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมา ดูกันนะคะว่าเขาพูดถึงอะไรก่อนใช่ไหมคะอ่ะกลับมาที่ reading นะคะ Dear Mister Brown นะคะถึงนะคะคุณ Brown นะคะคุณ Brown เป็นใครยังไม่รู้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นครูหรือเป็นใคร เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าใครพูดกันใช่ไหมคะมีบทสนทนาระหว่างอ่ะคุณ Brown กับคุณทีน่าแจ็กสันใช่ไหมคะเป็นคนเขียนใช่ไหมคะเขียนถึงคุณบราวน์นะคะ I am writing this to request you for an extension อ่ะจบแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้พี่แนะนำนิดหนึ่งนะคะ ประโยคนี้เนี่ยนะคะน้องๆนะ I am writing this to blah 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 เนี่ยนะคะ เป็นการเขียนแบบสุภาพและเป็นทางการในการเขียนอีเมลนะคะ น้องๆเอาไปใช้ได้นะคะ ก็คือเป็นการเกริ่นนำนะคะว่าฉันเขียนสิ่งนี้เพื่อที่จะขอร้องใช่ไหมคะ request นะคะ ขอร้องในเรื่องอะไรคะอ่าเกี่ยวกับการ extension นะคะ เกี่ยวกับการขยายนะคะ extend แปลว่าขยายนะคะ ขยายบางสิ่งบางอย่างค่ะ on the M O project report นะคะ ก็คือเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับโครงการการรายงานของเอ่อ M O project นี้นะคะ รายงานเนี่ยของโปรเจกต์นี้จะขอถูกยืดขยายไปเสียหน่อยนะคะ which is due on this Tuesday นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอ่า due date เนี่ยจะเป็นวันอังคารนี้นะคะเขาต้องการจะยืดออกไปจากวันอังคารที่จะถึงนี้ เพราะอะไรคะ My mother has taken ill unexpectedly อ่ะเขากำลังจะถามคำนี้ถูกไหมคะ เมื่อกี้ที่เราสแกนกันมานะคะ คุณแม่ของฉันนะคะได้เป็นไงคะ ill ก็คือป่วยนั่นเองนะคะ ป่วยนะคะ ยังไงคะ unexpectedly un แปลว่าไม่ใช่ไหมคะ un นะคะ อยู่ข้างหน้านะคำว่า un เนี่ยแปลว่าไม่ทั้งนั้นเลยนะคะ expect แปลว่าอะไรคะ expect ก็คือคาดหวังคาดคิดไว้ แสดงว่าที่ไม่ได้คาดคิดไว้ก็คือป่วยกระทันหัน ถูกไหมคะ ป่วยกระทันหัน ฉะนั้นเราก็ต้องมาหาคำว่ากระทันหัน งั้นพี่ขอย้อนไปที่คำนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันตอบได้เร็วที่สุดนะคะ unexpectedly นะคะ แปลว่ากระทันหันไม่คาดคิดมาก่อนใช่ไหมคะ กระทันหันทันทีทันใดคำว่าอะไรดีคะ unbelievably อ่าเห็นไหมคะ มันลงท้ายด้วย ly หมดเลยนะคะ ก็คือเป็นตระกูล adverb หมดเลยนะคะ แล้วเราจะเติมคำไหนคะ unbelief นะคะ believe แปลว่าเชื่อ un ก็คือไม่น่าเชื่อ แม่ฉันป่วยอย่างไม่น่าเชื่อ ก็อืมก็เป็นคำที่เวอร์ไปนิดหนึ่งนะคะ unfortunately อ่ะ un ก็แปลว่าไม่อีก นั่นแหละ fortune นะ fortunate แปลว่าโชคชะตาใช่ไหมคะ ซึ่งทำไมคะ แปลว่าโชคร้ายนะคะ แม่ฉันป่วยอย่างโชคร้ายมากเลย อันนี้ก็ดราม่าไปนิดหนึ่งนะคะสำหรับการเขียนบอกเจ้านายใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ uncountably uncount count แปลว่าอะไรคะ count แปลว่านับ one two three ใช่ไหมคะ un ก็แปลว่าไม่ ไม่สามารถนับได้ก็คือ นับไม่ถ้วนนะคะ แม่ฉันป่วยนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ก็คือ หลายโรครุมเร้าหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นคำที่แปลว่ากระทันหันก็คือ suddenly immediately unexpectedly แปลว่ากระทันหันไม่ทันตั้งตัวนั่นเองนะคะ ไปต่อค่ะ กลับไปที่โจทย์เหมือนเดิมนะคะ and I must leave for home tonight นะคะ ก็คือแล้วฉันก็จะต้องกลับบ้านในคืนนี้นะคะ I am afraid อ่าอันนี้ afraid แปลว่ากลัวใช่ไหมคะ แต่เวลาเราใช้เป็นภาษาเขียนเนี่ย I'm afraid หรือเป็นภาษาพูดเนี่ย จะแปลว่าฉันเกรงว่าใช่ไหม It will take me a week นะคะ คิดว่าเกรงว่าจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยนะคะ before I can return to the company นะคะ ก่อนที่ฉันจะกลับมาทำงานใช่ไหมคะ and complete the report นะคะ ก็คือก่อนที่จะทำ report นี้ให้สำเร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะ ก็เป็นการขออนุญาตเจ้านายนั่นเองนะคะ สรุปแล้วคุณบราวน์ก็น่าจะเป็นในส่วนของผู้บริหารบริษัทใช่ไหมคะที่คุณทีน่าเนี่ยต้องการที่จะเขียนขอนะคะ ขออนุญาตยืดขยายเวลาส่งโปรเจกต์นี้ไปนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า kindly grant me an extension till seven May twenty twenty-one นะคะอ่ะ for the same นะคะก็คือ grant นะคะ kindly เนี่ยนะคะเป็นคำสุภาพเช่นกันนะคะ kindly นะคะเอาไว้เขียนอีเมลเช่นกันนะคะ ซึ่งบอกว่า grant แปลว่าอะไรคะ allow นั่นเองนะคะอ่ะ grant allow แปลว่าอนุญาตนะคะ เพราะฉะนั้นได้โปรดอนุญาตนะคะ ยืดขยายนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาในการทำ report นี้นะ ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ I promised นะคะ แล้วฉันสัญญาว่าจะ deliver the project report by then นะคะ ในช่วงเวลานี้ฉันจะทำให้สำเร็จนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ sincerely นะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงอะไรต่างๆนะคะ ที่เราเขียนลงท้ายด้วยจดหมายอีเมลก็เช่นกันใช่ไหมคะ แล้วก็แนบเบอร์นะคะ ติดต่อกลับอ่ะทีนี้น่าจะตอบคำถามได้แล้วใช่ไหมคะน้องๆคะเมื่อเราสแกนครบแล้วนะคะ เขาถามว่า purpose นะคะของอีเมลฉบับนี้นะคะ เพื่ออะไรนะคะ มาดูค่ะ ข้อ A to suggest แนะนำแนะนำ report เรื่องนี้หรือเปล่าคะ M O project หรือเปล่าคะ ให้ Mister Brown on Tuesday ไม่ได้แนะนำถูกไหมคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนในบริษัทนะคะ ต่อไป to apply apply แปลว่าอะไรคะ แปลว่าประยุกต์ใช่ไหมคะ แต่ในอีกนัยหนึ่งแปลว่าสมัครค่ะ เพื่อที่จะสมัครนะคะ เข้าสู่โปรเจกต์ M O นี้นะคะ กับโดยแนบมาด้วยนะคะ completely report ด้วยรายงานที่ completely แล้วเสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งจริงๆ ยังไม่เสร็จยังไม่ทำด้วยซ้ำไม่ได้สมัครด้วยนะคะ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ต่อไป to hire the position นะคะ เพื่อที่จะสมัครอ่ะรับจ้างนะคะ ตำแหน่งนะคะให้กับแม่นะคะได้เข้าร่วมโครงการนี้ อันนี้ไปกันใหญ่เลยนะคะ อันนี้ไปพักนะคะ ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ to request เพราะเขาใบ้ไว้แล้วไงคะน้องๆค่ะนี่ไงคะเพื่อที่จะ request นะคะขอร้องนะคะที่จะยืดใช่ไหมคะ extend นะคะยืดขยายเวลานะคะไปจนถึงเดือนเมษเดือนพฤษภาคมนั่นเองใช่ไหมคะชัดเจนมากเลยข้อนี้นะคะ ไปต่อค่ะ อ่าข้อนี้ไปแล้วเนาะนะคะ ไปต่อข้อต่อไปนะคะ which of these statements is true นะคะ เรามาดูค่ะ เรามาหาความหลอกลวงของ choice กันนะคะ Mister Brown wants to extend ฮะ Mister Brown ต้องการจะยืดขยายจริงหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ Mister Brown แต่เป็น Tina ถ้าข้อนี้เป็น Tina ถึงจะถูกใช่ไหมคะ ต่อไป Tina can complete the report but take time for a week อ่ะ อันนี้เหมือนจะไม่ได้บอกโดยนัยยะใช่ไหมคะ อ่ะเขาบอกไปตรงนี้ค่ะว่าจะใช้เวลาเห็นไหมคะ a week ใช้เวลาประมาณสัปดาห์นะคะ ที่จะสามารถทำได้นะคะ ก็เก็บข้อนี้ไว้ก่อน ข้อนี้ดูจะใช่ใช่ไหมคะ แต่ต้องอ่านให้เคลียร์ก่อนน้องๆคะอย่าเพิ่งตอบเลยทันทีนะคะ อาจจะมาลวงเราได้อีก ต่อไป the M O project report will be presented on Tuesday เขาไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับการนำเสนอเลยนะคะ หรือว่า Tina's mother has been sick เอ้ย อันนี้ถูกต้องเพราะว่า ill ก็แปลว่าป่วย sick ก็แปลว่าป่วยใช่ไหมคะ and leave home แล้วแม่ออกจากบ้านไหมคะ ไม่เกี่ยวกับแม่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ที่ถูกต้องก็คือข้อ B boy นั่นเองนะคะ ปังปุริเย่ค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะ แล้ว subject ที่ดี การเขียนหัวข้อที่ดีในการเขียนอีเมล อันนี้สำคัญมากนะคะ ออกบ่อยมากเลยค่ะน้องๆคะ เราจะต้องตั้งชื่ออีเมลให้กระชับ ไม่ยาวจนเกินไป ไม่สั้นจนเกินไป และสามารถครอบคลุมสิ่งที่เขียนได้ทั้งหมดนะคะอ่ะมาดูค่ะ ข้อ A นะคะ บอกวันที่ to complete M O project มันก็ดูดีใช่ไหมคะน้องๆคะ มันก็ดูดีแต่ว่าเวลา มิสเตอร์บราวน์อ่านเนี่ยอยู่ๆ อ้าว เธอจะมาเลื่อนวันฉันเหรอ อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้มีความงงความสับสนของผู้อ่านนะคะ ต่อไปข้อ B I am writing to request you ฉันเขียนมาเพื่อขอร้องคุณเดียวนะคะ อันนี้ก็อาจจะดราม่าไปนิดแล้วก็กว้างไปนะคะ ไม่เข้าประเด็นนะคะ ต่อไปข้อ C ค่ะ extension on report deadline อ่านะคะ เกี่ยวกับการขยายใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการ report นะคะ ช่วงเวลาที่มี deadline อันนี้ดูเป็นไปได้นะคะ หรือว่า unexpectedly mother illness นะคะ แม่ฉันป่วยกระทันหัน อันนี้ก็คือไม่ควรจะเขียนบอกเจ้านายแบบตรงๆขนาดนี้เนาะ เพราะมันเป็นเหตุผลหนึ่งของการที่จะ extend เพราะฉะนั้นเขาพูดเกี่ยวกับการขอ extension นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคำไหนที่พูดซ้ำๆซ้ำๆอยากจะ extend อยากจะยืดยืดยืดจากไหนไปไหน เห็นไหมคะคำซ้ำพูดบ่อย ถือว่าเป็นหัวข้อที่ดีได้เช่นกันนะคะ ไม่กว้างไป ไม่แคบไปนะคะ ปังปุริเย่ค่ะ ข้อนี้นะคะ หวังว่าน้องๆจะได้เคล็ดลับนะคะ ในการตอบอีเมลแบบนี้นะคะ แล้วนำไปใช้นะคะ เพื่อที่จะทำข้อสอบได้ปังปังปุริเย่ค่ะน้องๆคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ